ครับ สวัสดีครับนักศึกษาม หก แปดเดือนนะก็มาถึง การเฉลย นะ คลิป Pre NNET นะการบริหารธุรกิจ SME ตอนที่หนึ่งนะมาดูโจทย์เลยข้อที่หนึ่ง ในหมู่บ้านคนรักสัตว์นี่ คนรักสัตว์นะนายยอด ต้องการเปิดร้าน pet shop นี่รู้จักไหม pet shop pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง shop แปลว่าร้านค้า pet shop ก็อย่างที่เราเห็นนะร้านขายพวกอาหารหมาอาหารแมวมีแชมพูมียา เอ่อฆ่าเห็บหมายารักษาท้องเสียและของหมาในต่างๆเนี่ยก็คงเคยเห็นอยู่แล้วนะ pet shop อ่ะ เขาบอกว่า ในหมู่บ้านแทบทุกบ้านเลยจะมีสัตว์เลี้ยงมีหมามีแมวมีกระต่ายมีนก แต่ในหมู่บ้านยังไม่มีร้าน pet shop เลย เนี่ยนายยอดจะคำนึงถึงข้อใดน้อยสุดไม่ใช่มากสุดนะน้อยสุด ทำเลที่ตั้งหรือส่วนแบ่งการตลาดหรือ ความรู้เรื่องโรคของสัตว์ จำนวนลูกค้า จอการตกแต่งหน้าร้าน ความจริง ทั้งห้าตัวเลือกมันก็ต้องคิดมันก็ต้องคำนึงถึงอยู่ดีถูกไหมจะตั้งตรงไหนถึงจะขายดีอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะสะดวกอะไร ส่วนแบ่งการตลาดก็จริงๆอันนี้ แทบ ไม่ต้องคำนึงเท่าไหร่เลยใช่ไหม เพราะไม่ไม่มีร้านเลยนะ ส่วนแบ่งก็ ไม่ค่อยคำนึงใช่ไหม ความรู้เรื่องโลกก็ไม่ต้องรู้เยอะก็ได้ค่อยๆศึกษาไปนี่ จำนวนลูกค้านี่ เสร็จ การตกแต่งหน้าร้านนี่ อ่ะคีย์มันอยู่ตรงไหนคีย์ตรงนี้ เอ่อ หมู่บ้านไม่มีร้านเพจช็อปเลยเพราะฉะนั้นที่เราไม่ต้องคำนึงเลย ก็คือ อ่า อะไร <laughs> อะไรดีส่วนแบ่งการตลาดเลยจำนวนลูกค้า ก็ อ่าจริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงการไม่มีคู่แข่งใช่ไหมฮะไม่มีคู่แข่งคือเรากำลังมองของอะไร การตลาดนะคือเรามองว่า เราไม่ต้องไปคำนึงส่วนแบ่งการตลาดคือไม่ต้องแบ่งให้ใครเลย นะเนี่ยข้อหนึ่งตอบขอไข่ข้อสองนบ เปิดร้านขายข้าวแกงห้องแอร์ชื่อร้านข้าวแกงห้าสิบหม้อ แม่ครัวฝีมือขั้นเทพ ทำแกงได้สามร้อยชนิดนะหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วแต่จะสั่ง ทีนี้ทุกสามวันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนรายการอาหารที่ขายนะ ทีนี้นบจะคิดยังไงว่าจะเอา อะไรออกแกงอะไรออกนะ จะจะคิดยังไงมีข้อพิจารณายังไงในการเอาอะไรออก ข้อกออันที่เผ็ดมากเนี่ยข้อขอ เขียวหวานเนื้อกวางราคาแพง สาม แกงที่ยอดขายต่ำ ต่อแกงที่ดูไม่น่ากินเจ็ดจอที่แฟนนกไม่ชอบทาน ไอ้เผ็ดนี่ไม่เกี่ยวนะเพราะมันอาจจะขายดีก็ได้นะคนชอบกินเผ็ดก็ได้แถวนั้นนั้น มันไม่ได้แน่นอนขนาดนั้นว่ากอไก่ ข้อขอไข่ แกงเขียวหวานเนื้อกวางราคาแพง มัน ไม่ได้มีอะไรบอกนะว่าของแพงจะขายไม่ดีใช่ป่ะ ของแพง อาจจะขายดีมากก็ได้แล้วก็กำไรมากก็ได้นะไม่ได้แปลว่า อันเนี้ยจะ ขายไม่ดี ข้องอแกงที่ดูไม่น่ากินคือดูไม่น่ากินไม่ได้บอกเหมือนกันว่ามันขายไม่ดีดูไม่น่ากินปรากฏ คนชอบกินเพราะ มันอร่อยนะ เขาเขากินที่อร่อยอาจจะไม่ได้คำนึงถึงน่ากินมากมายอะไรก็ได้ นะแกงที่แฟนนบไม่ชอบทานก็ไม่เกี่ยวเพราะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหม แฟนนบไม่ชอบแต่ลูกค้าชอบก็ขายดีถูกป่ะ ทีนี้ เอามาดูคอควายใช่ไหมแกงที่ยอดขายต่ำถูกไหมก็เราก็ต้อง เอาไอ้ รายการเมนูที่ ยอดขายต่ำออกเพื่อจะเอาอย่างอื่นเปลี่ยนเข้าไปเพื่อจะทำให้ยอดขายรวมมันมากขึ้นนะ โอเคข้อสาม ยอดเอ่อ ยอดมาอีกแล้ว <laughs> ยอดต้องการเปิดร้านสเต็กแปดดาวหน้าหอพักมหาลัยคริสเตียน บริเวณลานจอดรถตู้ จากเงินทุนส่วนตัวที่มีไม่มาก ข้อใดเป็นสิ่งแรกสุดที่ต้องมีในการวางแผนธุรกิจครั้งนี้ เอ่อ หอพักเป็นนักศึกษาหญิงหรือชายมากกว่ากันก็อาจจะมีผลถ้า อาจจะเป็นไปได้ว่านักศึกษาชายชอบทานสเต็กมากกว่านักศึกษาหญิงใช่ไหม ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันขอไข่จำนวนเที่ยวรถตู้ก็อาจจะต้องคิดเหมือนกันเพราะถ้ารถตู้มันเยอะมันก็น่าจะขายดีอ่า คอแหล่งเงินทุนอืมก็มีส่วนเพราะ เขาบอกอะไร เอ่อมีทุนส่วนตัวไม่มากอ่ะก็ต้องคิดเหมือนกันนะ งอความถนัดในการทำสเต็กอ๋อก็ต้องคิดเหมือนกันถ้า ไม่ถนัด มันจะทำอร่อยไหมอะไรนะ ก็จะความชอบพอใจที่ทำสเต็ก อร่อยให้คนกินนี่ อ่ะ ก็ไหน ก็งอก็อันนี้ตามตามหลักนะใน ตามหลักนะของการบริหารการจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากความชอบส่วนตัวก่อนเนี่ยเราชอบทำเพราะทำแล้วคนกินเนี่ยเขาอร่อยเขาก็เราก็มีความสุขนี่ถ้าเริ่มต้นจากตรงนี้เนี่ย ปัญหาอื่นๆเนี่ยกขคงมันจะแก้ไขได้ อันเนี้ยตามหลักทฤษฎีการบริหารธุรกิจเขาก็ถือความ พอใจของมีความชอบที่จะทำนะชอบพอใจเนี่ยคือเราชอบที่จะทำอะไรเนี่ยจะมีส่วนทำให้สำเร็จ ก็จริงๆก็ตรงกันละศาสนาเหมือนกัน ศาสนาพุทธบอกว่าถ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ยากแค่ไหนก็ตาม ถ้าจะให้สำเร็จเนี่ยต้องมีอิทธิบาทสี่นะ อิทธิบาทสี่ข้อที่หนึ่งคือฉันทะฉันทะคือความพอใจคือถ้าพอใจอะไรเนี่ยทำได้หมด นะ ก็ตรงกันนะทาง ทางทางโลกกับทางธรรมก็ไปด้วยกันได้ พูดเหมือนกันเลยนะพูดเหมือนพระพุทธเจ้าเลยนะสี่ที่บ้านทราย เป็นเกษตรกรเลี้ยงวัวนมนะ ก็โชคร้ายราคาขายน้ำนมก็ ตกต่ำนะก็ทำไงทรายก็ปวดหัวไปค้นเน็ต ก็เพราะว่าเอ๊ะถ้าไปซื้อไอ้หัวเชื้อแลคโตบาซิลลัสเนี่ยมาหมักในน้ำนมนะ สองสามวันเนี่ย มันจะนมจะเปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตนะแต่มันเป็น fresh โยเกิร์ตนะ เนี่ย <laughs> โจทย์กรณีพอดีผม เดินไปเชียงใหม่ก็ไป เขาที่ร้านอาหารเขา ฟาร์มเขาก็ทำไอเนี่ยมาส่งตามร้านก็ผมก็ชอบทานมันอร่อยอร่อยกว่า โยเกิร์ตที่เราไปซื้อบนห้างมันของเก่ากว่าจะมาถึงห้างกว่าจะเราได้กินอันเนี้ยทำจากคัดเอ่อ เขาเรียกอะไร บีบนมวัวมาเขาก็ทำแล้วก็มาส่งร้านค้าแล้วสดรสชาติดีมากเลยนะ อ่ะ ก็เลยขายดีกำไรถามว่าเขาใช้กลยุทธ์อะไร strategic ในข้อไหนในการนะหนึ่งกอไก่บนบานศาลกล่าวสองลดต้นทุน ก็ไม่ได้ลดถูกไหม เพิ่มต้นทุนด้วยซ้ำไป นะ คือเพิ่มจุลินทรีย์ก็ต้องเพิ่มต้นทุนนะ อ่ะเคยเห็นไหมแลคโตบาซิลลัสนี่เปิดให้ดู นี่ตัวเงี้ย นี่แลคโตบาซิลลัสไอ้นี่เขาดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ นะคำว่า bacillus แปลว่าเป็นท่อนเนี่ย bacilli เนี่ยมันเป็นท่อนแบบภาษาละตินนะมันเป็นแลคโตเพราะว่าพวกนี้มันผลิตกรดแลคติก พอใส่ไปในนมปุ๊บ มันก็กินไอ้น้ำตาลนมที่เรียกว่าแลคโตสมันก็ เกิดเป็นกรด แลคติกกรดแลคติกมันก็ทำให้นมไอโยเกิร์ตมันจะเปรี้ยวๆเปรี้ยวหน่อยหนึ่งใช่ไหมเปรี้ยวกว่านมสดเนี่ยรสรสเปรี้ยวของมันเกิดจากกรดแลคติกที่ ไอ้เจ้าแลคโตบาซิลลัสเนี่ยไปกินก็นมไอ้ยาคูดัชมิลอะไรที่เรากินเนี่ยเขาก็ใส่ไอ้จุลินทรีย์ชนิดนี้แหละนะ แลคโตบาซิลลัส โอเค กลับมา ก็เลยข้อไหน ขยันแบบหัวชนฝาหรือสร้างนวัตกรรมและเพิ่มมูลค่า หรือข้อมูลสารสนเทศอ่ะอันนี้ก็เกี่ยวนะเพราะเขาไปดูอินเทอร์เน็ตถูกไหม สร้างนวัตกรรมและเพิ่มมูลค่าก็ ก็สร้างนวัตกรรมเพราะว่าจากนมสร้างเป็น โยเกิร์ตใช่ไหมมีนวัตกรรมเรียก innovation การจากของอันเดิมเรา ทำให้มันเป็นอันใหม่ขึ้นมานะแล้วก็เพิ่มมูลค่าด้วยเพราะอะไรเขาบอกว่า ไอ้ราคาแลคโตบาซิลลัสที่ใส่เนี่ยมันราคาถูกนี่หัวเชื้อเนี่ยราคาถูกมากๆก็แสดงว่าเพิ่มต้นทุนนิดเดียวแต่ไปขายโยเกิร์ตก็ได้ราคามากขึ้นนี่ก็เป็นข้ององูข้อสามข้อสี่ มันติดไปนะผมไม่เห็น ตอนผมทำมันดูไม่ติดถึงไม่ได้มาดูหน้านี้เลยไม่เห็น ก็ไหนละ ออกข้อสี่ข้อสามอ่ะข้อสี่ กลายเป็นข้อห้าไปแล้ว อ๋อข้อห้าถูกแล้วอันนี้มันข้อสี่นะข้อห้า มันติดกันไปหมดผมเลยงงลืมเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวอันหน้าจะไม่ให้มันติดกันอ่ะหัวใสเลี้ยงไก่ไข่ ราคา หัวอาหารสำหรับไก่ไข่ก็ ถีบตัวสูงขึ้นนะ ฟาร์มอื่นก็เจ๊งไปเลยหัวใสก็ไม่รู้ทำไงมาปรึกษาครูกศนนี่หัวใสเรียนจบกศน ก็รู้ว่าในจังหวัดมีกากมันที่เขาทิ้งถ้ามาหมักด้วย หัวเชื้อนะ อี เอ็ม ก็ได้ยีสต์ก็ได้นะ ก็จะ เอ่อ มัน มันจะได้เป็นอาหารเนี่ยไปผสมมาหัวอาหารสัตว์ก็ลดต้นทุนตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ได้ผลดีอันเนี้ยเขา เขาใช้เข้ากับข้อไหนก็ของงอนจอนะอ่ะอันนี้ดูหน่อย นี่อันนี้ของเรื่องจริง เนี่ยเขาทำกันอยู่เนี่ย เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรเขาก็ทำนะเนี่ย เห็นไหมกากมันสำปะหลังหมักยีสต์นะคือ อี เอ็ม มันก็เป็นยีสต์นั่นแหละแล้วก็ อาจจะซื้อยีสต์ไอ้ที่ ทำขนมปังเนี่ยที่มันเป็นก้อนๆที่ขายอยู่บนห้างก็มี หรือร้านขายส่งอุปกรณ์เบเกอรี่ที่คนจะทำขนมปังเบเกอรี่ก็จะไปซื้อก็เนี่ยเขาก็มาหมักก็ ไอ้ กากมันมันก็จะเปลี่ยนไอ้คาร์โบไฮเดรตให้เป็นโปรตีนนะก็ได้คุณค่าอาหารเพิ่มเพราะราคาถูกมากผสมกับ หัวอาหารก็ลดต้นทุนไป ก็ ฝ่าวิกฤตมาได้นี่ โอเค ชื่อ อันนี้เขาใช้อะไรโชคช่วย ความสามารถทางการตลาดก็ไม่เกี่ยวใช่ไหมการบริหารที่ดีก็ไม่ใช่ ลดต้นทุนด้วยเทคโนโลยีนี่นี่ก็เข้านะ ฉลาดในการหาที่ปรึกษาก็มีส่วนแต่มันก็ ตรงเนี้ยมันชัดๆกว่ามีผลเต็มๆกว่านะข้อห้างง คือ <laughs> จริงๆ ผมมาแปลงนะคือผมก็ดูแนวข้อสอบเก่าๆนั่นแหละแต่ว่ามันแปลงแต่แต่หลักการเหมือนกันถ้าทำได้อันนี้ได้ก็ น่าจะสตสน่าจะ ทำได้นะ โอเค การวิเคราะห์ปัญหาด้วย SWOT analysis นะ SWOT คืออย่างนี้อ่าผมลืมเปิด SWOT เลยช้าเลยเดี๋ยว โทษทีอืม SWOT analysis คืออ่าอย่างนี้นะเวลาจะ search Google แล้วก็ชื่อ นี่ลบ ผมก็เปลี่ยน SWOT S W S W O T นี่ครับนี่นี่นี่ไม่ไป อ่ะนั่นแหละ S W O T นี่ SWOT analysis นี่ นะ คือ เวลานักศึกษาอีกหน่อยจะประสบปัญหาในการทำงานในชีวิตในอะไร นอกจากการต้องมี คือเรื่องธรรมะก็ช่วยได้นะแล้วก็ ถ้าเรื่องทั่วๆไปทั้งโลกเนี่ยเขาจะมีตัวเนี้ย การวิเคราะห์ปัญหาคือเราต้องมองปัญหาให้แตกฉานซะก่อนนี่ เราจะทำเป็นตารางนี้ ช่องช่องหนึ่งเรียก strength จุดแข็ง weakness จุดอ่อนคือเราจะมองว่าเรื่องปัญหาเนี่ย มันมีจุดแข็งไงไปเกิดประโยชน์ไง helpful จุดอ่อนเป็นไงเกิดความเสียหายอันตราย harmful นะ แต่ แล้วมันมีโอกาสอะไรนะ มีโอกาส opportunity แปลว่าโอกาสนะ threat ตัวนี้แปลว่าอุปสรรคนะนอกจากโอกาสแล้วมันก็มีอุปสรรค คือมีปัญหาหนึ่งเราก็มาเขียนเลย มีจุดแข็งอะไรหนึ่งสองสามสี่จุดอ่อนอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ โอกาสอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าอุปสรรคอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยเราจะเห็นภาพรวมของปัญหามันจะทำให้เราแบบ อาจจะมอง solution เอ่อเขาเรียกทางออกของปัญหาออกเนี่ยอันนี้เป็นวิธีที่ระดับโลกเลยนะเขาวิเคราะห์เรื่องใหญ่ๆระดับ เศรษฐศาสตร์มหภาคอะไรก็ใช้ SWOT analysis เนี่ยเนี่ยเปิดอันนี้ให้ดูก็ได้ อันเนี้ยเห็นไหมเขาจะเขียนแล้ว เขาจะวิเคราะห์นะว่ามีปัญหาหนึ่งครับก็บอกจุดแข็งมีข้อที่หนึ่งอย่างนี้ คือมี คู่แข่งนะสองมีอะไรก็ว่าไปความรู้มีความรู้มีองค์ความรู้ดีมี กลยุทธ์ที่ดีมี สถานที่ตั้งได้เปรียบ location advantage นี่จุดแข็งเขาก็เขียนมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดในขณะเดียวกันเขาก็มองว่า มีจุดอ่อนอะไรบ้างนี่ ก็ เอ่อมีข้ออ่อนคือมีเขาเรียกทิศทางของกลยุทธ์ไม่ชัดเจนนี่ no clear strategic direction obsolete facility ก็เครื่องอำนวยความสะดวกก็ไม่ค่อยมี weak image ภาพพจน์ไม่ดีนี่เด็ดๆก็ เขียนออกมาปัญหาของเราเนี่ยมีจุดอ่อนอะไรกี่ข้อเขียนให้หมดจุดแข็งมีกี่ข้อเขียนให้หมดแล้วภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมีโอกาสอะไรก็ใส่ไปหนึ่ง สอง สี่ ห้า ก็บอกว่า serve additional customer group มันมีโอกาสไหมที่จะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ๆนี่หรือสองเอ่อมันสามารถจะได้ตลาดใหม่หรือส่วนแบ่งตลาดใหม่ๆยังไงบ้างนี่เขาเรียกโอกาสใช่ไหม ขยายเอ่อ เนี่ยเขาว่าไปตามเนี่ยนะก็เขียนมามีโอกาสอะไรสิ่งที่เราโครงการอะไรที่เราจะทำเราจะวิเคราะห์หรือทำแล้วเกิดปัญหาก็วิเคราะห์ก็ต้อง SWOT นะ strength weakness opportunity threat เนี่ยอันนี้มีอุปสรรคอะไรบ้างเนี่ยก็ใส่มาเนี่ย ก็จะมีคู่แข่งอันใหม่เกิดขึ้นนี่หนึ่งสองอะไรก็ว่าไปนะ อย่างนี้เนี่ยโด่งดังนะถ้าอันนี้นักศึกษาต้องรู้เลย SWOT นะ ใน ใน ในตามหลักสูตรของเราเราก็ต้องรู้เรื่อง SWOT โอเคต่อเราดูต่อต่อไป อ่า อ่าก็คือจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสแล้วก็อุปสรรค จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคก็จอจานต่อไปข้อเจ็ด เอ่อยุ่งเหยิงนะ อ่ะยังไง อ่ะยุ่งเหยิงย้ายบ้านมาอยู่ในเขตชุมชนอิสลามขนาดใหญ่ จะเปิดร้านขายของเอ๊ะสิ่งใดไม่ควรขายข้าวหมกแพะ อันเนี้ยพวกอิสลามชอบกินนะแล้วเขาทำอร่อยด้วย อ่า บาง คือถ้า คนไทยธรรมดาทำมันพวกแพะเนี่ยมันจะสาบมีกลิ่นสาบพวกมุสลิมเนี่ยเขาจะทำแพะไม่ค่อยสาบเท่าไหร่เลย เนี่ยเขาจะทำเก่ง อ่ะเนื้อสเต๊ะนี่คนอิสลามก็กิน อาหารสุนัขเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรใช่ไหมงอหมูสเต๊ะเนี่ยอันเนี้ยไม่กินแน่นอนถือว่า <laughs> พระจอบอกคอควายกับงองูก็งงๆอาหารสุนัขใช่ไหม คือเมืองไทยมุสลิมเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุนัขนะ แต่ที่ผมเคยไปทำงานที่มาเลเซียเคยไปบางประเทศอะไรเงี้ย ไปอยู่มาเลเซีย พักใหญ่เหมือนกันก็ ไอ้ ไอ้ไอ้แขกมุสลิมเนี่ยมัน มันเกลียดสองอย่างหมูกับหมาหมานี่ไม่ได้เลยนะแต่เมืองไทยเราก็เหมือนไม่ค่อยรังเกียจเท่าไหร่ <laughs> ถ้าข้อเจ็ดถือมาตรฐานเมืองไทยก็งองูหมูสเต๊ะอย่างเดียว ถ้าพูดถึงอิสลามประเทศอื่นๆนะ ต้องคอควายก็ถูกเลยก็จะจะก็คอควายงองู ก็จริงๆข้อสอบ เอ่อจากแนวข้อสอบเก่าๆ เขามีไอ้หมูอะไรอย่างเนี่ยหมู เป็นหมูอะไรไม่รู้กระเทียมอะไรเนี่ยนะ นี่ผมมาเพิ่มอันนี้งานหนึ่ง ข้อแปด การบริหารธุรกิจ เอส เอ็ม อี ให้เกิดกำไรนี่เขาต้องบอกต้องมี ซี เอ็ม การบริหารต้องใช้ ซี เอ็ม นะ Man Money Material Method คืออะไร ซี เอ็ม รู้จักว่า เออนี่ Man นะ เอ่อแต่อันนี้มันเป็นโรงงานนะก็โอเคมันก็เลยแทนไอ้ machine ด้วย money ป่ะ ดูอัน money ก็ได้ ชื่อ M คือ อ่ะนี่ ซี เอ็ม แล้วก็มอง นี่ man อ่ะเปิดใหญ่หน่อย เห็นไหม man คนจำนวนคนเกี่ยวกับคน money เงิน material วัตถุดิบ management ในการบริหารนะ man money material management อ๋อแต่อันนี้ มันไม่เหมือน method คือ คือไอ้ ซี เอ็ม เนี่ยมันมีหลายแบบนะ โอ้ย ซี เอ็ม อันนี้คือเริ่มต้นตั้งธุรกิจถ้า ทั่วไปการบริหารมันจะเป็นอันนั้นอะไอ้ method methodology ผมหาอันอื่นให้ดูให้มันตรงแต่ ซี เอ็ม มันจะมีหลายแบบนะก็จะประยุกต์ไป ไม่เหมือนกัน อืมอ่ะดูเว็บกันแล้วกัน การบริหาร ซี เอ็ม อ่ะ การบริหารเชิงกลยุทธ์ อ่ะ ไปไหน เอออ่ะเหนื่อยช้าเลย นี่อันนี้ อ่าอันนี้แบบนี้เหมือนละ man money material method เห็นไหมคนเงินวัตถุดิบวัสดุหรือวิธีการปฏิบัติงานอันนี้ คือ ซี เอ็ม เนี่ยมันมีหลายอย่างนะนักศึกษา แต่อันนี้ผมเลือกอันที่ตามแนว หลักสูตรของเราเรามันจะเป็นแบบนี้แต่จริงๆในอย่างที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้มีตั้งหลายอย่างใช่ไหม อาจจะมองได้หลายรูปแบบ ไม่ไม่เนี่ยหนังสือที่เราเรียนมันก็เป็นแค่พื้นๆเวลาไป ใช้ชีวิตจริงต้องมันมีการประยุกต์เนี่ย อย่าอย่าไปคิดว่าตามหนังสือนี่มันถูกเป็น เป๊ะเลยร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่อย่างนั้นหรอกนะ ไม่มาสักที เมื่อกี้มันมี ซี เอ็ม นะโรงงานเนี่ยมันจะ มีตัวอีกอันหนึ่งด้วยคือ E หนึ่ง E Environment R เนี่ยเนี่ยก็มี ซี อี คือถ้าเป็นโรงงานเขาก็ ตัดไอ้ money ออกแล้วก็เอา machine มาใส่แทนนะคือเครื่องจักรกลโรงงานแต่ใน ทั่วในสมัยใหม่เนี่ยการเรื่องธุรกิจเขาจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม environment เนี่ย C M กับ หนึ่ง E นี่แบบใหม่นะหนังสือเรามันก็แบบเก่าก็มีแค่ ซี เอ็ม ธรรมดา นะแล้วก็ เพราะอะไรถ้าทำโรงงานถ้าเรามีน้ำเสียเนี่ยมันก็ ต้องมีการบำบัดน้ำเสียก็ต้อง ถ้าโรงงานปัดความรับผิดชอบก็ต้องเอาสังคมก็ต้องเอาเงินภาษีไปบำบัดน้ำเสียก็เกิดเขาเรียกต้นทุนทางสังคมเนี่ยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ มันต้องคำนึงเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะ อย่างต่างประเทศบางทีเขาก็ถ้าโรงงานคุณทำให้ สิ่งแวดล้อมเสียเนี่ย มีน้ำเสียอากาศเสียอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ซื้อคุณเลยนี่อย่างนี้ โอเค ก็มา man money material method ก็ อะไรคนเงิน วัตถุดิบแล้วก็วิธีการปฏิบัติงานข้อแปดขอควายข้อเก้า กลยุทธ์การตลาดที่นิยมที่สุดในโลกที่เรียกว่า สี่ พี คืออะไรนะ เปิดให้ดู นี่ ผมก็เลือกตรงจุดสำคัญที่สุดในหนังสือนะเพราะมันเยอะ <coughs> แต่ว่ามันก็น้ำน้ำเหมือนกันเลยแต่ เนี่ยที่ คัดแล้วก็มาปรับ จากแนวข้อสอบเก่ามาให้พวกเราก็ คือเอาตรงแกนแกนมามาดูแหละเราน่าหวังว่าจะเข้าแนวข้อสอบ อ้าวไปกันใหญ่ <laughs> ข้อมูลมันหล่นตลอดเลยนะ นี่จะมองเห็นว่าอันเนี้ยอันเนี้ย P product แล้วก็ อ่าเนี่ย product ผลิตภัณฑ์เราถ้าเรา สินค้าเราจะขายอะไรใช่ไหม ราคาเป็นไงสู้เขาได้ไหม ทำเลหรือ ไอ ถ้าเป็นโรงงานต้องคำนึงถึง place คือทำเลสถานที่เกี่ยวกับผลิตด้วย แล้วก็ทำเลเกี่ยวกับการขายด้วยนะไปขายบนห้าง หรือไปขายตลาดสด หรือไปขายตลาดนัดอะไร แล้วก็ promotion เราจะมีไอการส่งเสริมการตลาดเนี้ยส่วนผสมตัวเนี้ยเรียก marketing mix นะ เนี่ยสี่ตัวเนี้ยในการคำนึงเนี่ย สี่ สี่ พี เนี่ยเป็น มอง สี่ พี ปุ๊บ คล้ายๆกับตอนเราทำ SWOT เมื่อกี้เราก็ต้องเขียนมาเลย product หนึ่ง สอง สี่เราเป็นไง price เป็นไงหนึ่ง สอง สี่ place สถานที่หนึ่ง สอง สี่เป็นไง promotion เรามีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สี่เนี่ยแล้วเราก็ พิจารณาทั้งสี่องค์ประกอบแล้วเราก็จะเกิดถ้าวางคิดถูก เนี่ยเห็นไหมธนูยิงเข้าเป้านี่เขาบอกว่าธุรกิจ ตัวอันนี้มองด้าน marketing คือการตลาดการขายของว่าเข้าเป้าไม่เข้าเป้าเนี่ยต้องคำนึง สี่ พี นี่อันนี้ โอเค อยู่ไหน ก็ product price place promotion product ผลิตภัณฑ์ price ราคา place สถานที่ promotion คือการส่งเสริมการตลาดก็เป็นข้อไหนจอจานเนี่ยผลิตภัณฑ์ราคาทำเลสถานที่ส่งเสริมการตลาดข้อสิบ คนญี่ปุ่น เอ่อเอา อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยข้อสิบเนี่ย รู้จักกระเป๋าโดเรมอนป่ะตามแม่ค้าตลาดนัดหรือตลาดสดก็จะกระเป๋าที่ มันคาดเอวแล้วก็มีข้างหน้า <coughs> แล้วก็มีซิปเปิด ทอนเงินเก็บเงินก็ใส่นะทอนเงินก็ใส่นะ คนทำคนแรกนะเป็นญี่ปุ่น <coughs> มันก็ออกแบบ มาคนแรก แล้วก็มันก็ไปขายตะเวนขายส่งทั่วประเทศ แต่มันขายแบบ เท่าทุนเลยมันไม่ขายเอากำไรเลย จน คือบางทีของใหม่ๆคนก็จะเลียนแบบนี้เพราะมันขายเท่าทุนก็ไม่มีใครเลียนแบบมันเลย นะก็เสร็จ พอผ่านมาสองปี ก็ปรับราคาให้มีกำไรแหละ นะปรากฏ คน ที่อยากจะเลียนแบบก็เข้ามาไม่ได้เลยเพราะสินค้ามันติดตลาดไปละเนี่ยเนี่ยเรื่องจริงเลย <laughs> เขารวยไปเลยเนี่ยเห็นไหมเขาเขาใช้อะไร ใน ข้อไหนใน สี่ พี อ่ะด้วยความมุ่งมั่นใช้กลยุทธ์ strategic ยังไงใน สี่ พี ที่มุ่งมั่นมากๆเลย เมื่อกี้ strategic สี่ พี คือผลิตภัณฑ์ราคาทำเลสถานที่การส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ก็เกี่ยวนะเพราะว่า มันตอนนั้นมันไม่มีใครทำไอ้โดเรมอนกระเป๋าโดเรมอนมาก่อนเลยไง ราคา ก็ เกี่ยวเหมือนกันเพราะขายเท่าทุนมาสองปีใช่ไหม ทำเลสถานที่ก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ก็ขายไปทั่วประเทศธรรมดาทั่วไปส่งเสริมการตลาด ก็ ก็ไม่ได้ส่งเสริมอะไรก็ฟันราคาอย่างเดียวนะข้อจอไม่มี ข้อใดถูกนะ อ่าจริงๆใน อันเนี้ย เขาใช้ สี่ พี เนี่ยหลักก็คือผลิตภัณฑ์กับราคาคือผลิตภัณฑ์ใหม่กระเป๋าโดเรมอนเนี่ยอันใหม่ แล้วก็ ราคาขายเท่าทุน แต่โจทย์เนี่ยเขาบอกมุ่งมั่นคำว่ามุ่งมั่นหมายถึงว่าเป็นระยะยาวเพราะ การที่ผลิตภัณฑ์ใหม่นี่ก็พูดถึงคิดในช่วงแรกเท่านั้นเองนะไม่ใช่ยาวนานถ้ามุ่งมั่นยาวนานก็ต้องเป็นขอไข่นะข้อสิบขอไข่ มีใครได้เต็มบ้างครับ นะใครได้สิบคะแนนก็ช่วยแจ้งบอกหน่อยครับสวัสดีครับ